Hi BYD.
สวัสดีค่ะ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยตอนนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าดุเดือดมากจริง ๆ นะคะ
สวัสดีครับ ดุเดือดมากครับ มีรถรุ่นใหม่ๆ เข้ามาตลอดเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมีอยู่รุ่นหนึ่งที่พอเปิดตัวมาแล้ว คือเหมือนเปลี่ยนเกมไปเลย นั่นก็คือ BYD Dolphin วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกรถรุ่นนี้ในช่วงปี 2024-2025 กันแบบหมดเปลือกเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราคา
ครับผม
คือในช่วงปี 2024 ถึง 2025 เนี่ย BYD เขาหั่นราคาลงมาแบบโห140,000ถึง160,000เลยนะคะ ทำให้รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเหลือแค่ 500,000 กลางๆเอง คำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะทำไมเขาถึงกล้าลดราคาได้เยอะขนาดนี้
เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าแค่การจัดโปรโมชั่นทั่วไปนะครับ คือปัจจัยแรกสุดเลยเนี่ย ตลาดรถ EV ในไทยตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Red Ocean ไปแล้ว
Red Ocean ก็คือสมรภูมิทะเลเดือด
ใช่ครับ คือมีคู่แข่งจีนเข้ามาเยอะมาก ทั้ง MG4 Aion Y Plus Neta VI ทุกคนก็เลยต้องสู้กันด้วยราคาเป็นหลักเลย แต่ปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับ คือการที่ BYD เขาเริ่มประกอบรถในประเทศแล้ว
อ๋อ ที่เราเรียกกันว่า CKD ใช่ไหมคะ ที่โรงงานระยอง
ใช่เลยครับ การประกอบในประเทศเนี่ยมันทำให้เขาได้เปรียบเรื่องต้นทุนเยอะมาก ทั้งภาษีค่าขนส่ง นี่แหละครับ คืออาวุธสำคัญที่ทำให้เขากล้าตั้งราคาได้แบบก้าวร้าวขนาดนี้
เข้าใจเลยค่ะ แต่มันก็เหมือนดาบสองคมหรือเปล่าคะ การลดราคาแรงขนาดนี้ คือคนซื้อใหม่ก็ยิ้มเลย ได้รถสเปคดีราคาถูก แต่อีกด้านหนึ่งล่ะคะ กลุ่มคนที่เขาซื้อไปก่อนหน้า กลุ่ม Early Adopters อะค่ะ
ครับ
พวกเขาก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ มันเสี่ยงกับภาพลักษณ์แบรนด์ไหมคะแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ BYD เลยนะ เขากำลังเลือกระหว่างการรักษาใจลูกค้ายุคแรก กับการทุ่มสุดตัวเพื่อชิงส่วนแบ่งตลาดให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ซึ่งผลกระทบที่เจ็บปวดที่สุดก็คือราคาขายต่อในตลาดมือสองครับ มันร่วงลงหนักมากจริง ๆ สร้างความไม่พอใจให้ลูกค้ากลุ่มแรกแน่นอน แต่ในมุมของ BYD เนี่ย เขาอาจจะมองว่าการสร้างฐานผู้ใช้ให้เยอะๆ เร็วๆ มันสำคัญกว่าในระยะยาวครับ
เป็นการเดิมพันที่น่าสนใจมากค่ะ เอาล่ะ พักเรื่องราคาไว้ก่อน มาดูที่ตัวรถกันบ้างดีกว่า เพราะถ้าของไม่ดีจริงลดราคายังไงคุณก็คงไม่ซื้อ BYD เขาจะพูดบ่อยมากเรื่องเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจของเขาอย่าง e-platform 3.0 กับ Blade Battery
ครับผม มันคือแก่นทางวิศวกรรมที่ทำให้ Dolphin แตกต่างเลย เริ่มจาก e-platform 3.0 ก่อนนะครับ คือต้องเข้าใจว่านี่เป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่ต้น
อ๋อ ไม่ใช่การเอารถน้ำมันมาดัดแปลง
ถูกต้องครับ จุดเด่นที่สุดของมันคือการออกแบบที่เขาจะดันล้อทั้ง 4 ไปไว้ที่มุมสุดของตัวรถเลย ผลก็คือมันทำให้ได้ระยะฐานล้อที่ยาวมากครับ ยาวถึง 2,700 มิลลิเมตร
โห 2,700 มิลลิเมตร ตัวเลขนี้มันคุ้นๆ เหมือนรถที่ใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนี้คือเทียบเท่ารถ C segment อย่าง Civic หรือ Altis เลยนะ ทั้งนั้นที่ Dolphin เนี่ยขนาดภายนอกเป็นแค่ B segment หรือ Eco Car เท่านั้นเอง
แล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรคะ
ผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยคือพื้นที่ห้องโดยสารครับ โดยเฉพาะเบาะหลัง กว้างมาก กว้างเกินตัวไปเยอะเลยครับ นั่งแล้วไม่อึดอัดเลย นี่คือข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมากของแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ
น่าสนใจ แต่เคยได้ยินคนบ่นเหมือนกันค่ะว่า พอฐานล้อมันยาว วงเลี้ยวมันเลยกว้างกว่าที่คิดสำหรับรถเล็ก อันนี้จริงไหมคะ เวลาขับในซอยแคบๆที่กรุงเทพ
มีส่วนจริงอยู่บ้างครับ วงเลี้ยวมันจะกว้างกว่าอีโคคาร์บางรุ่น แต่ก็ไม่ได้กว้างจนเป็นอุปสรรคอะไรนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องแลกมากับความสบายข้างใน ส่วนเรื่องเบรดแบตเตอรี่ อันนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์สำคัญเลย
ค่ะ
มันคือแบตเตอรี่ชนิด LFP หรือ Lithium Ion Phosphate ซึ่งมีจุดเด่น 2 ข้อที่เหมาะกับเมืองไทยมาก ๆ ข้อแรกเลยคือความปลอดภัยครับ
ความปลอดภัย
ใช่ครับ LFP เนี่ยมันมีความเสถียรทางเคมีสูงกว่า ทนความร้อนได้ดีกว่าแบตแบบ NMC ที่ใช้ในรถยุโรปหลาย ๆ รุ่น มีการทดสอบที่ดังมากคือ Nail Penetration Test ที่เขาเอาตะปูเจาะทะลุเซลล์แบตเลย
โหดมากอ่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือเบลดแบตเตอรี่ไม่ลุกไหม้ไม่ระเบิดเลยครับ ซึ่งมันก็ให้ความอุ่นใจได้เยอะมากกับอากาศร้อน ๆ บ้านเรา
อืม จริงด้วย แล้วอีกข้อล่ะคะ
อีกข้อคือความทนทานครับผม แบต LFP เนี่ยมีอายุการใช้งานหรือ Cycle Life ที่ยาวนานกว่า ทนการชาร์จไฟเต็ม 100%ได้บ่อยๆ โดยที่แบตไม่เสื่อมเร็ว
อ๋อ
นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ BYD เขากล้ารับประกันแบตเตอรี่ถึง 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร
โอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะว่าเทคโนโลยีพื้นฐานเขาดีจริง ทีนี้มาถึงจุดที่คนสับสนกันมากที่สุดดีกว่า คือการเลือกระหว่างรุ่น Standard Range กับ Extended Range
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
คือดูจากสเปค มันก็เหมือนแค่จ่ายเงินเพิ่ม ได้แบตใหญ่ขึ้น มอเตอร์แรงขึ้น แต่ได้ยินมาว่าคนที่เคยขับทั้งสองรุ่น บอกว่ามันเหมือนเป็นรถคนละคันเลย จริงเหรอคะ
ต่างกันขนาดนั้นจริง ๆ ครับ และความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องกำลังมอเตอร์ด้วยนะ แต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจากข้างนอก นั่นคือระบบกันสะเทือนด้านหลังครับ
ช่วงล่างเหรอคะ
ใช่ครับ ในรุ่น Standard Range เนี่ยจะใช้ช่วงล่างแบบ Torsion Beam หรือคานบิด
Torsion beam อ๋อ ที่เวลาลงหลุมข้างหนึ่งแล้วอีกข้างมันจะรู้สึกไปด้วยใช่ไหมคะ ที่คนบอกว่ามันจะดีดๆหน่อย
ใช่เลยครับ อาการนั้นเลย โดยเฉพาะเวลาเจอคอสะพาน หรือรอยต่อถนน ซึ่งถนนเมืองไทยก็นะครับ เป็นแบบนั้นเยอะ
นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วตัว extended ล่ะคะ
ในขณะที่รุ่น Extended Range จะใช้ช่วงล่างแบบ Multi-Link ครับ หรือแบบอิสระ ซึ่งล้อหลังซ้ายขวาเนี่ย มันจะทำงานแยกจากกันเลย
อ๋อ
พอเป็นแบบนี้เนี่ย การซับแรงกระแทกมันจะดีกว่ามาก ความนุ่มนวล การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง มันจะมั่นใจกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ นี่คือจุดที่ทำให้รถสองคันนี้ บุคลิกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
สุดยอดเลยสรุปง่ายๆ ก็คือรุ่น Standard คือรถเมืองที่ดีมาก แต่รุ่น Extended คือรถอีกคันหนึ่งที่เดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ แล้วนอกเหนือจากช่วงล่าง มีอะไรอีกไหมคะที่ทำให้รุ่น Extended มันน่าสนใจกว่า
มีอีก 2 อย่างที่สำคัญกับการใช้งานในไทยมากครับ อย่างแรกคือหลังคากระจกพาโนรามิก แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเบาะคู่หน้าระบายอากาศครับ หรือ ventilated seats
โอ้โห ฟังก์ชันนี้ใครว่าไม่สำคัญนี่เถียงสุดใจเลยค่ะ จอดรถตากแดดที่เมืองไทยแล้วได้เบาะเย็นๆ มีลมเป่าหลังนี่มันสวรรค์ชัดๆ เลยนะ
ใช่ครับ มันเป็นฟีเจอร์เล็กๆ ที่สร้างความแตกต่างในชีวิตประจำวันได้เยอะจริง ๆ
เอาละค่ะ เทคโนโลยีก็ดี ฟีเจอร์ก็น่าใช้ แต่ไม่มีรถคันไหนสมบูรณ์แบบหรอกเนอะ เรามาคุยกันถึงอีกด้านหนึ่งบ้างดีกว่า จากเสียงของผู้ใช้งานจริงเนี่ย ปัญหาหรือเรื่องจุกจิกที่เจ้าของ Dolphin ต้องเจอมีอะไรบ้างคะ
เรื่องใหญ่ที่สุดที่ทุกคนต้องรู้เลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะซื้อมือสอง คือประเด็นการ recall rack พวงมาลัย
อืม
ครับ ปัญหานี้มันเกิดจากตัวเก็บประจุบนแผงวงจรที่ควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้ามันบกพร่อง ซึ่งในกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ย อาจจะทำให้พวงมาลัยหนักขึ้นมากกระทันหัน หรืออาจจะลัดวงจรได้เลย
โอ้โห อันตรายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องความปลอดภัยโดยตรงเลย ดังนั้นคนซื้อมือสองต้องเช็คประวัติกับศูนย์ให้ชัวร์เลยว่า รถคันนั้นเข้าไปแก้แล้วหรือยัง
เรื่องนี้ซีเรียสมากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกเหนือเรื่อง recall มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะไม่ร้ายแรงเท่า แต่ก็น่ารำคาญใจ
มีครับ คือเรื่องปัญหาสนิมที่มีคนพูดถึงกันบ่อยๆ
ค่ะ เห็นในกลุ่มผู้ใช้พูดกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ คือมีคนเจอสนิมผิวหรือ surface rust ตามชิ้นส่วนช่วงล่างบางชิ้น หรือตรงรางเบาะ ซึ่งทาง BYD เขาก็ชี้แจงว่ามันไม่ได้กระทบโครงสร้างหลักนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันสร้างความกังวลใจให้คนไทยที่เราคุ้นเคยกับมาตรฐานรถญี่ปุ่น ที่เขาทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆ
อืม เป็นเรื่องของความรู้สึกความเชื่อมั่นไป
ใช่ครับ แล้วก็มีอีก 2 เรื่องที่คนพูดถึงบ่อยๆ คือ คุณภาพยางติดรถครับ ที่เป็นยี่ห้อลิงลองหรือชาวยาง
อ๋อ
ครับ ซึ่งถูกวิจารณ์ค่อนข้างหนักเรื่องการเกาะถนน โดยเฉพาะถนนเปียก คนส่วนใหญ่เลยแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยควรเปลี่ยนยางเลยดีกว่า แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ เสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ที่บางคันจะดังหรือสั่นเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าปกติครับ
โอเค ก็มีประเด็นคุณภาพปลีกย่อยที่ต้องดูเหมือนกัน ทีนี้ขอถามเรื่องที่สำคัญที่สุดในการใช้งานจริงหน่อยค่ะ ระยะทางวิ่ง
ครับ
ตัวเลขในโบรชัวร์กับชีวิตจริงบนถนนเมืองไทย มันต่างกันแค่ไหนคะ
ต่างกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจด้วยสำหรับรุ่น Standard Range ที่เคลมไว้ 410 กิโลเมตรนะ วิ่งจริงในเมืองรถติด ๆ จะได้ประมาณ 320-350 กิโลเมตร
ค่ะ
แต่ถ้าเอาไปวิ่งทางไกลเร็ว ๆ เนี่ย จะเหลือประมาณ 280-300 กิโลเมตร ส่วนรุ่น Extended Range ที่เคลม 490 กิโลเมตร วิ่งในเมืองได้ประมาณ 380-410 แต่ที่น่าแปลกคือ พอวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูง ระยะจะเหลือประมาณ 330-360 ครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามอเตอร์ที่มันใหญ่และแรงกว่า มันก็จะกินไฟดุกว่าเมื่อต้องทำงานต่อเนื่องที่ความเร็วสูงคงที่ครับ มันเลยไม่ได้ทิ้งห่างจากรุ่น Standard มากอย่างที่คิด
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าขับทางไกลก็ยังต้องวางแผนเรื่องชาร์จดีๆ อยู่ดี เอาละค่ะ มาคุยเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง ค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ค่าบำรุงรักษาน่าจะถูกมากใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้เป็นจุดแข็งมาก ๆ ของ Dolphin เลย คือค่าเช็คระยะแสนกิโลเมตรแรกเนี่ย รวม ๆ กันแล้วอยู่แค่หลักพันปลาย ๆ ถึงหมื่นต้น ๆ เท่านั้นเอง
โห ถูกมาก
ถูกกว่ารถน้ำมันแบบเทียบไม่ติดเลยครับ แต่มันก็มีช้างตัวใหญ่ในห้องที่ทุกคนกังวล นั่นก็คือราคาขายต่อครับ
ใช่เลย หลังจากที่รถใหม่หั่นราคาลงมาขนาดนั้น ตลาดรถมือสองเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ใช้คำว่าชะงักงันน่าจะเหมาะที่สุดครับ คือผู้ซื้อก็กลัวราคาจะลงอีก ผู้ขายก็ทำใจขายขาดทุนหนักไม่ไหว ตลาดมันเลยนิ่ง ๆ ซื้อขายยากมาก
แล้วราคาตกไปประมาณเท่าไหร่คะ
จากข้อมูลณปลายปี 2025 นะครับ รุ่น Standard มือ 2 ปีแรก ๆ เนี่ย ราคาจะเหลือประมาณ 350,000 ถึง 450,000 ส่วนรุ่น Extended ก็จะอยู่ที่ 420,000 ถึง 500,000 บาทครับ ถือว่าเป็นการเสื่อมราคาที่สูงมากจริง ๆ นี่คือความเสี่ยงทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ
แล้วเรื่องบริการหลังการขายล่ะคะ เห็นว่าศูนย์บริการเปิดใหม่เยอะมาก แต่คุณภาพเป็นยังไงคะ
การขยายศูนย์ทำได้เร็วจริงครับ แต่ปัญหาคอขวดที่ผู้ใช้ยังเจออยู่คือ การรออะไหล่
อ๋อ
โดยเฉพาะพวกอะไหล่ตัวถังครับ กันชน ฝากระโปรง ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องรอเป็นเดือน หรือบางเคสอาจจะถึง 2-3 เดือนเลย
โห ถ้าเอาชนแล้วต้องจอดทิ้งไว้เป็นเดือนๆนี่ลำบากเลยนะคะ ถ้าเป็นรถคันเดียวของบ้าน
กระทบชีวิตประจำวันทันทีเลยครับ นี่คือจุดที่ต้องพิจารณาให้ดีเลย
ฟังมาทั้งหมดแล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนกับว่า BYD Dolphin เนี่ย ด้านหนึ่งคือเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด ราคาที่ใครๆก็เข้าถึงได้ แต่อีกด้านก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
สมการมันชัดเจนมากครับ ความคุ้มค่ามาพร้อมกับความเสี่ยง คุณได้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในราคาที่ถูก แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนของราคาขายต่อกับเรื่องการรออะไหล่
ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ผู้ฟังได้ประโยชน์สูงสุด เรามาให้คำแนะนำที่ชัดเจนในการเลือกซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ผมขอแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะ กลุ่มแรก ถ้าเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลัก ไม่ได้เดินทางไกลบ่อยๆ รุ่น Standard Range คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดอย่างไม่มีข้อโต้แย้งครับ
อืม
กลุ่มที่ 2 ถ้าต้องเดินทางข้ามจังหวัดเป็นประจำ หรือใช้เป็นรถคันเดียวของบ้าน ผมมองว่ารุ่น Extended Range แทบจะเป็นภาคบังคับเลย เหตุผลหลักไม่ใช่เรื่องระยะทางนะ แต่เป็นช่วงล่าง Multi-Link ที่ให้ความปลอดภัยและความสบายที่เหนือกว่ากันมาก
ค่ะ ชัดเจนเลย
และกลุ่มสุดท้ายสำหรับคนที่มองหารถมือสอง มี 3 อย่างที่ต้องเช็คละเอียดละเอียดเลยครับ 1. ประวัติการ recall แร็คพวงมาลัย 2. เช็คจุดอับเรื่องสนิม และ 3. ประเมินสภาพยาง ถ้ายังเป็นยางเดิมก็เตรียมงบเปลี่ยนไว้เลยครับ
เป็นคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ ปรากฏการณ์ของ Dolphin ทั้งเรื่องราคาที่รุนแรง และประเด็นคุณภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสะท้อนภาพตลาดรถ EV ที่ยังใหม่อยู่
ค่ะ
มันนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าสำหรับอนาคตว่า เมื่อวันหนึ่ง เทคโนโลยีรถไฟฟ้ามันเริ่มนิ่ง แล้วสุดท้ายผู้บริโภค จะยังให้ความสำคัญกับราคาที่ถูกที่สุด ฟีเจอร์ที่ล้ำที่สุด หรือจะหวนกลับไปให้คุณค่ากับความมั่นคงในระยะยาว อย่างเรื่องราคาขายต่อที่ไม่ผันผวน หรือเครือข่ายบริการที่เชื่อถือได้ซึ่งเคยเป็นจุดแข็งของผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมมาตลอด คำถามนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ